สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ น้าพัฒน์นะครับจาก เพจอุปกรณ์ตกปลาพัฒน์ฟิชชิ่งและ YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้จะมา test รอกเบื้องต้นนะครับ ให้นานา ที่กำลังสนใจ รอกรุ่นนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมจะมา test รอกรุ่นนี้นะครับ Daiwa Tatula สองพันยี่สิบ ครับตัวนี้ ตัวที่ผมใช้ test นี่เป็นรอบแปดนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยน knob แล้วนะครับ คันที่ผมใช้ test ก็คันโมโจแบสนะครับ weight แปดขีดสิบหกนะครับ ยาว หกจุดหก แล้วก็สายอ่า พี สอง ถักแปดนะครับ ที่ใส่สายอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับ อ่า เหยื่อตัวแรกเราจะใช้เป็นเท็กซัสนะครับนอนยาง ตัวนี้ประมาณสิบกรัมนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเรามาลองดูทำระยะเลยนะครับว่าใช้ดีไหมอย่างเงี้ย รอกตัวนี้ผมใช้มาอ่าประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ แต่พักหลังไม่ได้ใช้เก็บตอนกล่องนะครับ วันนี้เอามาเทสให้นาๆได้ดูกันนะครับสำหรับนาๆคนไหนที่สนใจรอกรุ่นนี้อยู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เหยื่อตัวแรกเป็นเท็กซัส ชมเลยครับ ตอนนี้ผมปรับหน่วงอยู่ที่เบอร์ห้านะครับ ปรับหน่วงอยู่ที่เบอร์ห้านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณสี่สิบเมตร ลื่นๆนะครับตัวนี้ มีหมดสปูนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้เห็นไหม จะดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีปล่อยมือนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ คุณกู้ดีนะครับ ปรับหน่วงอยู่ที่เบอร์ห้านะครับ พอดีสายที่ผมใช้มันขาดไปบ้างแล้วนะครับ จะสั้นหน่อยเหลือสักประมาณหกสิบเมตรนะครับ ลองดูอีกนะครับ นี่นะครับ เนียนๆเลยนะครับคุมผู้ Tatula นี่รุ่นนี้ ปรับหน่วงละเอียดนะครับ ที่เทสวันนี้ลมมีเบาๆนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกนะครับเหยื่อ ซิกแซก ดูนะครับคุมฟู่ ประมาณสี่สิบ กว่าเมตร คือยังไม่ได้หวดเต็มที่นะครับเอาพอประมาณนะครับ เนื่องจากพื้นที่ไม่อำนวยนะ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เนียนๆเลยนะครับ ผมฟูดีมากตัวนี้ พันหกจุดหก เวทแปดขีดสิบหกนะครับ สาย พี อี สองถักแปด เดี๋ยวเราเราจะลอง ปรับหน่วงมาอยู่ที่ เบอร์สี่นะครับ ลองดูเบอร์สี่นะครับ นี่นะครับ นิ่งกริบ ตีแบบปล่อยมือนะครับ ลื่นๆเลยนะครับ เหยื่อตัวนี้ประมาณสิบกรัมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับเป็นกบยางดูบ้างนะครับ เปลี่ยนเหยื่อกบยาง นี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นกบยางของ อ่า สามจุดสี่ เซนนะครับ หนักห้ากรัมนะครับตัวนี้ รุ่นลงคอนะครับของอ่า น้าจักรพันธ์นะครับ จักรพันธ์ฟิชชิ่งนะครับ ห้ากรัมนะครับตัวนี้ ตัวเล็กนะครับรุ่นลงคอนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะตีทำระยะได้ประมาณไหนนะครับ ครับหน่วงอยู่ที่เบอร์สามนะครับ นี่นะครับคุมผู้ เกินมานิดนึง นี่นะ ระยะก็ประมาณ เกือบสามสิบเมตรได้ นี่นะครับ ปรับหน่วงอยู่ที่เบอร์สามโอเคเลยนะครับคุมผู้ เหยื่อห้ากรัมนะครับตัวนี้ กบยางรุ่นลงคอนะครับตัวนี้ ตอนนี้ลมแรงครับเดี๋ยวเราจะปรับหน่วงขึ้นมาเป็นที่เบอร์ เบอร์สี่นะครับ ประมาณสามสิบ สามสิบเมตรครับ ประมาณสี่สิบเมตรได้ครับตัวนี้ คือเหยื่อไม่ต้านลมนะครับ เหยื่อรุ่นนี้ไม่ต้านลมก็จะตี ตีออกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สี่สิบกว่าเมตร เหยื่อห้ากรัมนะครับ เหลือๆนะครับสำหรับงานปลาช่อน งานข้างทาง ระยะนี้ก็มองแทบไม่เห็นเหยื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเหยื่อเป็น เหยื่อไอ้จิ๋วนะครับ ลองดูสี่กรัมตีออกไหม นี่นะครับเหยื่อไอ้จิ๋ว หนักสี่กรัม ตัวเล็กนะครับ ลองดูว่า อ่า จะตีออกไหมนะครับ เหยื่อไอ้จิ๋ว จิ๋วหมิว จิ๋วประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ ลมมันมาแรงนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับ เนื่องจากลมแรงนะครับ ปรับขึ้นเป็นเบอร์ห้า ลองดู ประมาณยี่สิบเมตรครับ เหยื่อไอ้จิ๋วนะครับ ลองดูอีกนะครับ เดี๋ยวเราตีปล่อยมือที่ว่าได้ไหม นี่นะครับ ปล่อยมือเหยื่อไอ้จิ๋ว ประมาณยี่สิบ กว่าเมตรนิดๆ สาย พี อี สองนะครับ ลมมันมาเป็นระยะระยะนะครับ ใกล้ถนนเลยลมถนน เดี๋ยวลองดูอีกนะครับ เหยื่อเบานะครับสี่กรัม ประมาณยี่สิบ กว่าเมตรนะครับ ปรับที่เบอร์ห้านะครับ พอดีลมมันแรงเลยต้องปรับให้มันหนืดอีกนิดนึง ถ้านิ่งๆ น่าจะ ไปได้อีกครับ แล้วถ้าใช้สายอ่า หนึ่งจุดห้า หรือว่าสาย พี หนึ่ง น่าจะไปได้อีกครับ เดี๋ยวลอง ปรับมาอยู่ที่เบอร์สี่ เหมือนเดิมนะ ประมาณยี่สิบกว่าเมตรได้ครับยี่สิบห้าเมตรอ่ะประมาณนี้ครับ นี่นะครับประมาณยี่สิบกว่าเมตรนี่ได้เลยครับเบอร์ห้า อ่ะเบอร์ เบอร์สี่นะครับ เป็นการเทสรอกเบื้องต้นนะครับสำหรับนานาท่านไหนที่สนใจรอกรุ่นนี้อยู่นะครับ รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเหยื่อไอ้จิ๋วนะครับ สี่กรัม นี่นะครับคุมฟู่ สุดยอดเลยนะครับ ปรับอยู่ที่เบอร์สี่นะครับ Daiwa Tatula sv-tw นะครับ สองพันยี่สิบ สำหรับผมแล้วใช้งานดีนะครับดีมาก ตัวนี้ เลื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็ มีเหยื่อเบาเหยื่อหนักได้ดีนะครับ นี่นะครับ สรุปผล สรุปการเทสแบบคร่าวๆนะครับ มีเหยื่อไอ้จิ๋วสี่กรัม อ่าแล้วก็เหยื่อ อ่าของน้าจักรพันธ์นะครับ รุ่นลงคอห้ากรัมนะครับแล้วก็ เหยื่อเท็กซัสประมาณสิบกรัมนะครับ ผลการเทสใช้งานเบื้องต้นนะครับ ใช้งานดีนะครับ คุมฟู่ดีนะครับ ตัวนี้ Daiwa สองพันยี่สิบ นะครับ ปรับหน่วงละเอียดนะครับ เป็นการรีวิวเบื้องต้น เพื่อประกอบการตัดสินใจของนานานักตกปลาที่กำลังสนใจรอกรุ่นนี้อยู่นะครับ รอกรุ่นนี้ก็จะมีรอบหกรอบเจ็ดแล้วก็รอบแปดนะครับ Daiwa Tatula sv-tw นะครับสองพันยี่สิบ นะครับ ตอนที่ผมใช้ test อยู่นี้ตัวนี้เป็นรอบแปดนะครับ แล้วก็คันที่ใช้ test ก็เป็นคัน โบโจแบดนะครับ weight แปดขีดสิบหก ยาว หกจุดหก นะครับ สายที่ใช้ก็ บี สอง ถักแปดนะครับ สรุปการใช้งานนะครับใช้งานดีนะครับ เท่าที่ผมใช้มานะครับ ยังไม่มีปัญหานะครับใช้งานดีมีเหยื่อเบาเหยื่อหนัก ได้ดีแล้วก็ ลมแรงสวนลมถือว่า คุมฟูได้ดีนะครับ ตัวนี้ งานบ่อ งานที่พื้นที่กว้างๆงาน งานเหยื่อหนักๆนะครับมีหมดสปูนนะครับ พื้นที่กว้างๆนะครับ ลื่นๆเลยครับตัวนี้ โอเคนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กด ติดตามช่อง YouTube ของน้าพัฒน์ฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจอุปกรณ์ตกปลา พัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมสร้างกลุ่ม ซื้อขายรอกตกปลามือหนึ่งและมือสองและอุปกรณ์ ตกปลาจับปลา ทุกชนิดนะสามารถลง ซื้อขาย ได้เลยนะครับ ชื่อว่า ซื้อขายอุปกรณ์ตกปลามือหนึ่งมือสองทุกค่ายวงเล็บ บายพัดจังนะครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณครับ